แม่กิ่งให้ดูสาวน้อยแสนซนของเราเหมือนเดิมค่ะ ทองสร้อย มาทองสร้อยลงมาลูก ฮะ ทำอะไรตรงนั้นลงมาเร็วๆเร็วแม่อยู่ข้างล่างนี่ลงมา เร็วลูกเร็ว ทองสร้อย ทองสร้อยลูก มีเมื่อกี้มีค้างอิงอิงแค่ให้แม่เอาลง แม่ไม่เอาลงนะขึ้นไปเองได้ก็ต้องลงเองได้นะ นะ แล้วงอนอะไรน่ะ ฮะ ไปหลบมุมอย่างนั้นงอนอะไรแม่ ฮะ อยากให้แม่อุ้มก็ต้องลงมา เร็วๆอยากให้แม่อุ้มก็ลงมา ลงมาข้างล่างแม่จะได้อุ้มเร็วๆลงไหม ชอบค่ะ มีเขาคนเดียวแหละที่ขึ้นไปชมนกชมวิวอยู่ข้างบนแบบนี้ คนอื่นไม่มีขึ้น น้องเขาก็จะมานั่งของเขาตรงนี้ค่ะ ที่นั่งก็ใช่ว่าจะกว้างขวางฮะ นั่งเบียดเบียดอิงเอียงตัวแล้วก็ชมไม่ใช่ว่านั่งน้อยๆนะคะนั่งหลายเป็นชั่วโมงค่ะ อยู่อย่างนี้ค่ะ นานเลยเขา น้องเขาจะขึ้นลงของเขาเองได้ค่ะ แต่ถ้าแม่อยู่ก็จะอ้อนให้แม่เอาลง จะลงยังลูก หาทองสร้อยจะลงหรือยัง ลงไหม ไม่สนหูทวนลม แม่พูดหูทวนลม หนูไม่ทวนแม่หนูฟังอยู่ แต่หนูกำลังชมนกอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมทองสร้อยกำลังดูนกอยู่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเขา ยังไม่อยากลงอยากอยู่อย่างนั้นไปก่อน เอาไม่ลงแม่ก็ไม่ห้ามนะลูก พี่ซับ นะ ว่าไงลูก ฮะ เห็นน้องขึ้นอยากขึ้นบ้างเหรอลูกไม่ต้องขึ้นหรอกพี่ซับตัวใหญ่ พี่ซับตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้นะลูกนะ พี่ซับเล่นข้างล่างนะลูกนะ เดี๋ยวนี้มีความสุขไม่ค่อยบ่น ใช่ไหมลูก เมื่อก่อนนี้บ่นบ่อยตอนอยู่ในกรงอ่ะ พอเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ในกรงก็จะไม่บ่นละ เมื่อวานนี้ฝนตก เกือบทั้งวันนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายมา พอบ่ายมาก็ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดแม่กิ่งก็เลยเอาพวกเขาเข้าไปไว้ในบ้านกัน ในห้องกันไม่ให้ออกมาตรงนี้กัน เดี๋ยวไม่สบายกัน พอได้ออกมาก็คึกคักคึกคักกัน สาวน้อยของเราก็เลยต้องรีบออกมาชมนกชมวิวเลยใช่ไหมลูก ออกมาชมก่อนแม่เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวฝนตกอีกหนูออกมาชมก่อน บรรยากาศมันดีเหรอลูก ฮะ ฮะบรรยากาศมันดีใช่ไหม ดูหน้าตาสิเนี่ย ดูหน้า <laughs> เอ้ยลูกสาว ดูที่นอนสิเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองนะลูกไม้น่ะฮะ โอ้ แค่นี้ก็อยู่ได้ใช่ไหมลูกแค่นี้ก็อยู่ได้แม่ขอให้หนูได้นกชมนกชมวิว ดูทำหน้าทำตาสิเนี่ยฮะ ฮะ มีทั้งความแสบมีทั้งความอ้อนค่ะทองสร้อยตอนนี้ ว่าไงซับ หืม ทองเอกของเรา ไงอยู่นี่นะ นะ ซับอยู่นี่นะ ไม่ต้องเข้านะลูก และไม่ต้องร้องเรียกแม่อีกแล้วนะ รู้ไหมครับ รู้ไหม อุ้ยนี่ใครพี่ทิวพี่ทิว พี่ทิวตามเคยค่ะ คุณยายจรัสสี พุงห้อยชะฮะ กำไรทองออกมาเที่ยวเหรอลูก ฮะ แม่กิ่งให้แม่กำไรทองออกมาเที่ยวข้างหลังค่ะ กำไรทองออกมาเที่ยวใช่ไหมลูก นี่เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวอยู่ในบ้านบ้างเดี๋ยวอยู่ข้างหลังบ้าง เขาจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ คอยมองน้องๆนี้ค่ะ